รถเราจะยวบไหม
ออกัสเติมพลังก่อนไปเลยเหรอ
มีร้านกาแฟ
พร้อมยัง
ไม่ร้อน
พร้อมยัง
ไม่หกไม่หก
พร้อมยัง
พร้อ
พร้อมพร้อมยังจ๊ะ พร้อมแล้วอ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมเลยกลัว เย็นมากกลัวตก
ทุกคนพร้อมแล้วลุยเฮ้ย
ใช้ได้เลยเด็กแนว
ขอทางไปเลยดิ จอดอย่างนี้ดิ รถไฟไม่ได้จอดเลนเดียว
จอดดิ โอ้
พร้อมยัง
แม่เลย
พร้อมยังเดี๋ยวเราจะลงเนินแล้วนะทุกคนต้องระวังหน่อยนะ
มันจะแรง
ระวังเด็กๆด้วยนะ สองคนหลังอ่ะ
แม่แม่ระวังนะหนูจะชนกล้องนะ
สองคนหลังอ่ะระวังด้วยนะ
จะบังแล้วนะ
มีรถสวนมีรถสวน
หนูเห็นแล้ว
รถสวนนะ
แทบไม่ต้องปั่นเลยเนี่ยตั้งแต่หนูลงมาเนี่ยหนูยังไม่ได้ปั่นเลย ร้อยเก้าสิบ
ว้าว
ทางที่บอก
ว้า
นี่ทางที่บอก
ว ว้าว
นี่ไงทาง
จอดรอเพื่อนๆไหม
จอดรอจอดรอเฮ้ยตรงนี้แม่ระวังระวังตรงนี้ที่อาถรรพ์
ตรงนี้เหรอนี่ตรงนี้เคยมีคนหล่นลงไปแล้ว
เป็นน้ำแล้วอีกแป๊บนึงอ่ะเออแล้วเขาตกลงน้ำอ่ะ จำได้ว้า
สนุกไหมเด็กๆ
สนุกสนุกแต่ตอนนี้เข้ามากลัวหนูจะปั่นสองสามรอบเลย
ไม่ต้องกลัวเรามาหลายคน
แม่หนูจะปั่นสองสามรอบเลย
เด็กๆบอกว่าสนุกมาก
ชมวิว
ชมวิวชมวิวชมวิว
เหนื่อย ตัดมาที่เรา
สบายเลยนั่งเฉยๆ <laughs>
แม่โชคมันเด้งมากเลย หนูเห็นโชคอยู่อะโชคอย่างเด้ง
เดี๋ยวไปดูกันด้วยนะช่องกอกอนอ่ะ
กางเกงในเน่า ไกล ได้แค่ถึงตรงนี้เองเหรอ
อุโมงค์ต้นไม้อีกหนึ่งกิโล
ได้แค่ตรงนี้เองเหรอโอ้โหได้น้อยอ่ะพี่แค่นี้เอง
ไว้ค่อยมาใหม่รอบนี้นะคะได้แค่สี่กิโลใช่ไหมสะพานซ่อมอยู่ ประมาณหนึ่งเดือนค่ะถึงจะเสร็จ วันนี้วันที่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกแปดเป็นวันหยุด
วันอะไรนะวันนี้
อ่า
จันทร์
ชดเชยวิสาขะ
หยุดชดเชยวันวิสาขะนะคะพาเด็กๆมาปั่นจักรยานจิ๋วซ่าแซงเหรอจิ๋วซ่า
ลงดีกว่า
เสียไปไม่รอไปแล้วเหรอ
เสียไปไม่รอเลยอ่ะ
เอาไปแล้วเหรอที่ไหนก็ต้องเล่นแล้ว
ไปแล้ว ถึงเขตอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะคะ
เขตที่ไม่ต้องเบรก
อุโมงค์ต้นไม้
ที่บอกว่าห้ามตกเนี่ยนี่ไงเห็นเห็นป้ามีทั้งแหลมๆตรงนี้นะแป๊บเดียว
ต้องสบาย ถ้าสกูตเตอร์มันสบายนะเว้ย เออเนี่ยมันปั่นไง ศาลเจ้าพ่อแดง ได้นะ เตรียมพลังไว้นะ
เตรียมตั้งนานแล้ว
เอาการ์ดเธออย่ามาจี้ ระวังล้มระวังล้ม
ไม่ข้าวหรอกเสียอยู่นู่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแอบบง
กลุ่ม
อ่า
บ๊ายบายหน่อยแล้ว
เป็นไงเหนื่อยไหมทุกคนเหนื่อยไหม
โอ้โหบิดจนเหนื่อยเลยครับ
คือเหนื่อย
ฮะ
โห
บิดจนเหนื่อยแล้วปั่นเหนื่อยไหม
คน มาก
เหนื่อยไหม
เหงื่อเหงื่อออกปากเลยอ่ะ
มาก
เราไม่เราค่อยๆปั่นก็ได้นะเราไม่ต้องแข่งขนาดนั้น
ไอ้สองคนนี้มันเหนื่อยเหงื่อเยอะด้วยนะ
น้องกรต้องขี่ชิดข้างซ้ายนะข้างขวารถแซงมา
เฮ้ย
เออแบบ
น้องกรณ์เดี๋ยวให้เจ้าหมีอ่ะ
พักเหนื่อยมาครึ่งทางละ
กินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่า
อ่ะก่อนไปให้เฮียก็
กินน้ำก่อนไหม
ต่อไปเดี๋ยวกันตามหลังเติมพลัง
เติมพลังก่อนไหม
เฮ้ยก็เดี๋ยวมา
ก่อน
เออ
โอ้ยมันแน่นไป
ปิดด้านเดียว
อ่าอ่าเดี๋ยวป้าหลบ
อ่ะเติมพลัง
อ่ะแล้วก็ใส่เอาตามที่เราไว้นะ
รถก่อน รถเข้ามา
เอ้ยแล้วมันปรับยังไง
อ่าให้เฮียเกิลกิน
อ่ะ
ป้าปรับให้
ด้วย
ขอน้ำ
ป้าปรับให้อ่ะเอาน้ำไปกินก่อน
มองไม่เห็นทาง
ให้ปั่นชมวิวนะจ๊ะไม่ได้ให้ปั่นแข่งกัน
นั่งหันหลังแบบพี่หน่อยไง
บอกลองแล้วไม่ได้
มาก
เนี่ย
ไง
พร้อมไปต่อค่ะ
ลงก็คือตุ่มลงไปเป็นเต่าเลยเรากำลังสบายตบมือพัน
เย่เย่หากว่าเรากำลังสบายต้องตบมือพันเย่เย่
เฮ้ยอยากเกิน เฮ้ยอยากเกินหน่อยค่ะ ขี่ให้เร็วๆด้วยข้างล่าง
ป่าชายเลนอีกสองกิโล
โอ้ยโห โอ้เหลือขับมาชิวๆเองขับมาชิวๆเอง
แป๊บเดียว
อืม
เป็นอะไรสนาม
น้ำปั่นกินเปล่า
สนามอะไรสักอย่าง
เฮ้ยตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็เบียด
มีร้านขายน้ำขายด้วย
แย่ละแย่ละ
มีขายน้ำด้วยเนี่ยเด็กๆอ่ะ
นี่ไง ไปไม่ได้หนิไปได้ปะ
แม่ทำไมแม่ไม่เร่งอ่ะ กระตกแม่ทำไมแม่อยู่ตรงนี้ทำไมแม่ไม่เร่งใครจะปั่นขึ้น
เขาบอกสะพานปิดเห็นป้ายเปล่า
สะพานปิด สะพานปิด
ไม่ได้แล้วแม่ถ้าแบบนี้ปั่นไม่ขึ้นหรอกจะล้มฟรี
สะพานปิดไม่ใช่เหรอระวังนะเด็กๆอุ้ยฟองใหญ่เลยอ่ะออกกัสระวังนะ ระวังนะเบรกๆหน่อยนะลูก
สั่นแค่นี้แหละ ปึ้มปึ้มก็จะเปลี่ยน ตอนแค่นี้จำได้
นี่ไงปิด
นี่ไงปิดแล้ว ไปดูตรงสะพานปิดนะคะพอดีตอนนี้สะพานชำรุดอยู่
ปิดแล้วสะพานปิด
ใช
จบ่
อยู่ระหว่างซ่อมแซม สะพานปิดเหรอคะ อ๋อ พังนี่สะพานพัง ตรงนี้ปิดอยู่นะคะ อีกสักประมาณเดือนสองเดือนถึงจะเสร็จอะค่ะ
ประกาศคนกดแจ้งเตือนแล้วไม่ว่า
ใช่ สะพานปิด
สะพานถล่ม
ใช่ ไป สะพานถล่ม เกินบอกดิสะพานถล่ม
สะพานถล่มมาอยากไปอ่ะ
<laughs>
สะพานถล่ม
เขากำลังซ่อมแซมอยู่ สะพานถล่ม
มาไปอยู่หลัง
ซ่อมแซมอยู่
ข้ามไม่ได้เลย
ข้ามไม่ได้เลย ข้ามไม่ได้
คือจะฝ่าฝืนก็ไม่ได้มันมีป้ายมันมีไม้บังอยู่
เขากำลังซ่อมอยู่
ต้องกลับรถ
เสียดายอ่ะ โห จะบอกว่าต่อจากนี้ไปอ่ะมันจะสวยมาก
คือไฮ มันคือไฮไลท์ใช่ไหม
ปั่นเป็นมันขี่เป็นทะเลเลยไง
<laughs> ต่อจากนี้ไปมันคือไฮไลท์แต่เสียดาย เพราะว่าสะพานปิด
สองเดือน
ปลาตีน ไหน
เขาบอกว่าอีกประมาณสองเดือนถึงจะเสร็จ
น่ะปลาน่ะเต็มเลยเต็มเลยอ่ะปลาตีน
พอดีอ่ะ เทอม
เห็นไหมล่ะปลาตีนเต็มเลยอ่ะมาม่า
ใช่ น้องกรณ์ชอบป่ะ
ชอบก็
ชอบ กันชอบไหม
ชอบไอ้ตรงนั้นก็ปลาตีนนี่ก็ปลาตีนเอาเฮ้ย
เคยมาไหมลูก เคยมาไม่เคย
น้องกรพูดไม่พอน้องพูดน้องกรพูดว่าปลาตีนตีน
อ่ะหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย
หาเรากำลังสบายอยู่ตบมือพันแบะแบะ
ถ่ายรูป
ระวังระวังเกี่ยวขาเออ
เอาพัดอยู่หลังเลยเหรอ
อ่าอ่าเข้ามาอย่างนี้เออตัวเล็กอยู่หน้า
อ่ะถ่ายรูป เอามองกล้องนี้
หนึ่งสองมอง
มองกล้องป้าลูก
หนึ่งสอง
สองหนึ่ง
พอแล้ว
กัน
ตันแล้วแม่
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนลูก
อ่ะทุกคน
อ่ะมาหนึ่ง
อ่ะ
ใช่
สองสาม
ข้างในอะสวยตรงเนี้ย
เย้ เย้
หนึ่งสองสาม
เย้ เย้
เออ
สนุกไหม
ลุกดิกลุกดิก
สนุ
ชอบเปล่า
ก ชอ
มาอีกไหม
บมาอีก
แล้วสะพานเสร็จแล้วมาอีกไหม
มาอีก
เย้
เบาๆนะเบาๆนะ
เจอเด็กๆเขากลัวเลยอะเขาต้องหลบให้เลยอะเจอแก๊งนี้เข้าไป
เฮ้ยเด็กน้ำสิ
พาเด็กน้ำเปล่า
ไม่เรานี่แหละนำ
เด็กน้ำ เด็กน้ำอ้าวก่อนทรายเกตอก
โอ้ยน้องกร
น้องกรทรายเกตอก
ขากลับน้องกรนำเลยเหรอ
น้องกรทรายเกตอก อ้าวก็ไม่มีใครอ่ะก็ดำเลย
อ่ะร้องเพลงหน่อยโอ้เย โอเย โอโอเย
แม่เราคนเดียวเหอะ
โอเย โอเย โอโอเย โอเย โอเย
คนอื่นเขาเครียดกันแม่แม่ดีใจคนเดียวแม่ไม่ได้ไป
โอเย โอโอเย
โอ้ โอ้
แล้วอย่าปาดนะ ห้ามปาดกันนะ ห้ามปาดกันนะ อ่า เอ้ยน้องกันไม่ไหว
<laughs> การบอกไม่ไหวแล้ว
น้องกันล่วง
การบอกไม่ไหวแล้ว
ว้าวอะไรวะ bye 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 ไปแล้วนะ เดี๋ยวใกล้ถึงอุโมงค์ต้นไม้ละ เบาก็ได้ลูกเหนื่อยอ่ะ ขี่ช้าๆก็ได้
นี่ก็แค่สอง
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป
เอาอีกรอบนึงนะลูก เอา ปีนปีนปีน
เรื่องราวมากมายในชีวิต
จะถึงอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะคะ
หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง
เขาตัดแล้ว
โอ้เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลย
เอง คือความสดใสข้องวัยรุ่น
โอ ยโอ
วุ่นวายก็มี
้ยครับ
ในบางครั้ง
โอ
ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดิน
้ ย โอ้ย
ใจ
โอ้ย
จักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใจของมันและฉันจะตื่น
มือถ่ายติดกับหลังเคเหมือนกันนะ
ผู้ร่วมทริปเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลย <laughs> นั่งไหนนั่งนั่งอย่างเดียว
นั่งนั่งอย่างเดียว <laughs> ไปต่อเลยค่ะ ขึ้นไหวเปล่า
ใจดีแม้นานกี่ปีจะไปถึงยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงาม คุณจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใจของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อม
ปั่นใหญ่ๆ ฮะ ลา
จักรยานสีแดง
ว้าวว้าวกูเกิลเบาๆ
ระวังรถนะ
Google เบาๆเบรกด้วย โอ้ หนึ่งรอบ มันใกล้อะโกเสร็จแล้วหนึ่งรอบมากันแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เออบังคับไม่อยู่
มาแล้วครับนี่มาแล้วถึงเส้นชัยแล้ว หนึ่งรอบเด็กๆบอกว่าเดี๋ยวจะไปปั่นอีกหนึ่งรอบ พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งเนี่ยไปได้เท่านี้
เราเรา ใช่เรามาได้แค่ตรงนี้แถวๆนี้แหละ
ใช่
เนี่ยเรามาได้แค่ตรงนี้แล้วเรา
แบบซี่ป่ะ
เติมพลังเติมพลัง
ใครจะเอาอะไรหยิบ
น้ำแดงน้ำแดง
เอาสีอะไร
น้ำส้มหลอดส้มสีเขียวก็ต้องเอาสีเขียวสิ
แป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม